ต่อกันที่คู่นี้คู่รักวัยรุ่นที่มาแรงในโลกโซเชียล โดดเด่นด้วยรอยสักสุดเท่ แถมยังมีเรื่องราวความรักที่ไม่ธรรมดา ช่วยกันสร้างตัวเองขึ้นมาจากศูนย์ จนปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจ และเจ้าของเพจ Jasmio Channel ที่มีผู้ติดตามถึง1,600,000 คน เราไปพบกันเลยกับรักสุดซีดส่งท้ายปีวัว ในคู่ของคู่รักวัยรุ่นสุดซ่า คุณมอสและคุณเจีย
ว้าว เอา เอา
แล้วเจอกันได้ยังไงฮะเนี่ย
คู่นี้เจอกันได้ไง
เจอในโลกออนไลน์เลยครับใช่อินเทอร์เน็ตเลยครับ
ใคร add ใครก่อน
ก็ตอนแรกผมพอแบบ เริ่มจะมีแบบฐานแฟนเขาเรียกว่าผมแต่ก่อนผมชอบถ่ายคลิปวิดีโอครับแล้วก็เริ่มมีฐานแฟนแล้วก็มีช่วงนั้นที่มันแบบเหมือนเป็นกระแสหรือว่าบูมบูมอะไรอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วก็มีรุ่นพี่ของผมครับเขาทัก inbox มาบอกว่ามอสช่วย add เฟซคนแก่ไปหน่อยมีคนแก่เขาอยากรู้จักซึ่งก็เป็นพี่เจียครับผมก็นึกว่าใครแล้วก็ผมก็ add ไปหาเขาแล้วหลังจากนั้นก็
เนี่ยตกใจเลยนะจะดูเลยว่าเอ้ยมอส add มาเหรอวะ26ไม่แก่เลยหนู <laughs> แปลว่าเจียเนี่ยเริ่มชอบก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจียไปชอบอะไรปิ๊งปังเขา
หนูดูว่าแบบหนูชอบผู้ชายเท่ๆดู smart boy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลุค smart boy ที่ใส่สร้อยมุกก็เหรอ
ใช่ค่ะแบบดูสไตล์แบบว่าไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบของแปลกครับง่ายๆเจีย
เออ
แล้วเขาก็ add เรามาใช่ไหม
ใช่
แล้วคุยอะไรกันเริ่มต้นคุยยังไงฮะ
ใครทักใครก่อน
ผมครับผมก็ส่งสติกเกอร์ไปก่อนครับก็เห็นเขาน่ารักดีอะครับนิดนิดนึงอะ
ทักเพราะว่าเขาน่ารักหรือเผื่อได้
ก็เผื่อได้เลยครับเผื่อได้เลยครับ
ได้ที่ถือว่าได้ทำความรู้จัก
ใจเย็นๆฮะ
ได้พัฒนาคุยกัน
ได้ทำความรู้จักครับได้ทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ได้ข่าวคุณอยู่คนละจังหวัดด้วยเหรอ
ใช่ครับอยู่คนละจังหวัดเลยครับผม
จังหวัดอะไรบ้างคะ
อยู่เชียงคำครับส่วนเจียอยู่เชียงใหม่ครับ
อ๋อ
ใช่
เชียงคำ
เชียงคำคือตรงไหน
ใช่ครับ แถวพะเยาครับผม
แล้วคือพอมันอยู่คนละจังหวัดอ่ะมันมีปัญหาเรื่องของรักระยะแบบทางไกลไหม
ไม่มีค่ะพี่เพราะว่าเราเจอกันครั้งเดียวก็อยู่กันยาวเลยค่ะ
ก็คือย้ายไปอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ
มันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องระยะทางไง
ใช่ค่ะพี่ตัดปัญหาไป
ไม่แต่
ย้ายไปอยู่ด้วยกัน
ก่อนจะย้ายอ่ะคุยกันนานไหมกว่าจะแบบว่ามาปะกันอะไรเงี้ย
ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือน
3 เดือนที่แบบว่าค่อยๆคุยกันก่อนค่อยๆทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจาก3 เดือนเราก็เออลองเจอกันไหมใช่ครับ
พอเจอกันแล้วเป็นยังไง
ก็
ก็คือไม่กลับอีกเลย
ครับผมก็ไม่รู้ผมไปติดเขาตอนไหนครับคือผม
แล้วคือที่บ้านว่ายังไงกันบ้างพอทั้งคู่มาคบกันแล้วอีกฝ่ายจะต้องย้ายไปอยู่กับอีกคนนึง
เอาจริงๆเลยก็ถ้าเป็นที่บ้านผมซึ่งผมเป็นลูกคนกลางนะครับแม่ก็ค่อนข้างที่จะห่วงหน่อยนะครับซึ่งตอนที่เจียเข้ามาใหม่ๆแม่ก็แบบไม่ชอบอะไรเงี้ยเขาเป็นใครอะไรยังไง
แล้วเราทำยังไง
แล้วเจีย ทำยังไง
หนูก็คิดว่าสักวันเขาคงเห็นความดีของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เวลาเนาะ
พิสูจน์ตัวเองยังไงกับแม่เขา
ใช่ค่ะ หนูก็ เวลาอยู่บ้านเขาหนูก็แบบเก็บกวาดนู่นนั่นนี่ปกติซึ่งหนูอยู่บ้านหนูไม่เคยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบที่บ้านก็แบบทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ช่วยแม่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นธรรมดาแหละลูกเราไม่ทำบ้านตัวเองเราทำบ้านผู้ชาย
ใช่ค่ะ
มาถูกแล้วหนูมาถูกทางแล้วก็ถูกทางแล้วเพราะพ่อแม่เราจะไม่ว่าเราไงแต่ว่าถ้าเกิดพ่อแม่ฝ่ายชายเราต้องทำให้เขาเห็นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรากล้าสอนใครด้วยเหรอเรากล้าสอนใครด้วยเหรอ
แรงเหมือนกันคุณธนวัฒน์
เรา เห็นบอกว่าทั้งคู่ตกลงกันว่าเราจะหาเงินด้วยตัวเอง
ใช่ครับคือตอนที่เราคบกันนะครับเราก็มาคุยกันว่าถ้าเราจะตัดสินใจที่เราจะคบกันจริงๆขออย่างนึงได้ไหมว่าอย่าขอเงินพ่อแม่อย่าลำบากพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างอะไรเงี้ยครับต่อให้เราจะไม่เหลือตังค์แม้สักบาทเดียวครับเราก็ต้องแบบพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดครับช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับ
และงานแรกที่เริ่มทำคืองานอะไรคะ
เก็บเสื้อผ้าไอ้ของเก่าอะครับใช่เสื้อผ้าเก่ามาขายกันครับเป็นเสื้อผ้ามือสองครับ
วินเทจวินเทจ
มือสองใช่ครับ
ช่วงที่ลำบากที่สุดในชีวิตคู่ของเราคืออะไรฮะ
ก็น่าจะเป็นช่วงตอนที่ บ้านผมล้มละลายเลยครับคือมันไม่เหลืออะไรเลยครับผมไม่เหลือตังค์ติดตัวแม้แต่สักบาทเดียวเคยแบบว่ากลับไปบ้านแล้วก็ซื้อปลาเผามากิน3 วันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่กล้าจะโทรไปคุยกับใครครับผมก็เลยโทรไปหาเจียบอกว่าตัว เขาไม่เหลือตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาขอยืมหน่อยได้ไหมเจียก็พูดมาคำเดียวเลยว่าทำไมตัวไม่บอก ทำไมตัวไม่บอกเขาทำไมตัวต้องทนลำบากเจียก็เลยโอนเงินมาให้แล้วเราก็เริ่มไปทำงานกัน ขายเสื้อเสร็จ เจียก็มาขายอะไรนะไอ้เขาเรียกว่า ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับหลังจากขายลูกชิ้นปลาระเบิดทำทุกอย่างครับทำทุกอย่างที่เราให้ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับเจียเขาเป็นคนชอบขายของอยู่แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มมาทำดีเจ ใช่ครับเจียก็ชวนผมเนี่ยเข้ามาในวงการ MC DJ เพื่อที่อยากจะทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
คุณเจียณวันที่แบบว่าบ้านเขาล้มละลายเขาไม่มีอะไรแล้วทำไมคุณยังเลือกที่จะอยู่กับเขา
หนูคิดว่าการที่เราจะรักกันเนี้ยมันต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันเนี้ยถ้าหนูเลือกเดินออกไปตอนนั้นเนี้ยหนูก็เป็นผู้หญิงที่ปอดแหกคนหนึ่งอะพี่ที่แบบไม่สู้อะแค่ปัญหาแค่เนี้ยไม่สู้อะถ้าหนูออกไป หน้าตอนนั้นอะถ้าวันข้างหน้าเจออะไรขึ้นมาหนักกว่านี้หนูก็คงเดินกลับถอยหลังอะพี่
เศร้าเลย
แล้วเขาจะเดินไปตอนนี้แหละ
ตกใจเลย
แต่ตอนนี้คือทั้งคู่ก็ช่วยกันทำ YouTube ประสบความสำเร็จขนาดไหนคะมอสคะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ถามว่าประสบความสำเร็จไหมผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าประสบความสำเร็จไหมครับเพราะว่าตอนนี้เรามุ่งเน้นไปทางสร้างแบรนด์ทำแบรนด์เป็นของตัวเองครับใช่ครับตอนนี้ผมก็มีแบรนด์สินค้าแล้วก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
คุณขายอะไร
ก็คืออยู่ได้
ครับช่วยกัน
บ้าง
และจากที่เราเคยเดือดร้อนมาตอนนี้คบกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
สร้างอยู่ได้ละโอเคก็ 6 ปีแล้วครับ
6 ปี
ใช่ครับ
อ่ะมอสมีอะไรอยากจะบอกเจียบ้าง
ก็เหมือนทุกวันนะครับผมก็ไม่รู้จะบอกอะไรเขาครับก็คือ ผมแค่อยากจะบอกว่าผมขอโทษนะครับสิ่งที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเคยทำตัวไม่ดีกับเขามาแค่นั้นเองครับ
เล่ามาเลยทำอะไรไม่ดีมา
จะดีเหรอ
เจ้าชู้ใช่ไหมนอกใจใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่เริ่มทำMC ใหม่ๆครับแล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบกลางคืนครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เจอคนมากอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แอบ มีแวะข้างทางมั่งอะไรเงี้ยใช่แต่เขาก็
หวั่นไหว
ให้อภัยเรามาตลอดครับ ครับ
ตอนนี้เลิกแล้ว
เลิกหมดแล้วครับไม่มีแล้วครับผมใช่
ค่ะก็จะบอกว่าคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะมอสถ้าวันนี้มีแล้วก็อยากให้มอสรักษาเอาไว้
ใช่ครับ
เจียล่ะฮะมีอะไรจะบอกกับมอสบ้าง
ครับ
ก็นี่แหละหนูก็จะอยู่เคียงข้างเขา เขาจะอยู่เคียงข้างตัวนะแล้วก็ถ้าลำบากแค่ไหนก็จะสู้ไปด้วยกัน
ฝากช่อง YouTube หน่อยให้คนติดตาม
ครับ ครับผมฝากช่อง Just Me O Channel ด้วยนะครับเป็นช่องของเราสองคนครับผมก็จะแบบทำเกี่ยวกับคู่รักอะไรอย่างเงี้ยผมปกติแล้วผมเป็นคนชอบแกล้งเจียผมก็จะถ่ายคลิปแกล้งเจียลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ในนั้นก็จะเป็นเรื่องราวกับคู่รัก
ใช่ครับผม
คู่รักคือมีเจียคนเดียวไหมหรือว่าเรามีคนอื่น
โอ้
มีอีกช่องหนึ่งไหมมีช่องอื่น
มาถ่ายด้วย
ผมไปแล้วนะครับ
อีกไหม
เออมอสเป็นพี่พี่ไปนานแล้วล่ะ
โอเคขอบคุณมากๆน้องเจียค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ ขอบคุณครับ
เชิญฮะ
ครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.